Elias, Elias, Orli, yeah. <laughs> <laughs> Elisa, Elin. <laughs> <laughs> so cute. Hello, really beautiful.

แบบมไปดูแมลูกใกล้ไปเดี๋ยวยาตูดมันได้คู่กันอาสย

Hả? Lula, okay. Dạ, lại lu. Thằng nún, bên thún, thằng nún. Mẹ má thải video cho em. อันนั้นเข้าไปไม่ได้ลูกไอ้กิทากาอินไอ้กิทากาอินนี่ว้าหมูหมูหมูหมเบลอเลยอะ าายาวยาวยาวหนูเอาเข้าไปไม่ได้นะลูกเอกทิทากกอินนีทกกาา่ทักกะอาดทักกะอาดอะลูก เีเ้ยเีเ๋ยมามา,มาตามไปครับไปเลยลูกตามป้าปีไปเลย,ลปปไ,ปเลยไปกับป้าปีเลยว้าเอ,น,อน้ช้าดูว้าว้ยยยูยดยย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 ยลยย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 ย Elias, não, é que... Ela é Yao, cedo, não, não. Para. Vale, Elias, É aqui só, Elias. Eu, eu. Oi, Elisa. <risos> oh. <risos> para reinar a rita Como falar mais? É ter aqui massa para tudo. Como falar mais? A porra โอลิไม่ตีนะอากิตีอากิตีไหนไหนอากิตีนะครับเอเลียสตีไม่ได้นะลูกเดี๋ยวมันตายลูกเห็ดเดียวทักกะอัด จับได้ลูกจับได้ลูกจับได้จับได้เดี๋ยวจับจับไปตัวนั้นนี่ ว้าวชอคโคลนดีสนชอวว้าวเอเลียสหูเขาเบลล์เลยอะรวังแล้วลูกพัะ ไปอยู่กับป้าปี่อู้มีงัวน้อยด้วยมาทางนี้ลูกว้ายมาทางนี้ลูกมนี่นี่นี่งัวน้อยเนี่ยเอ้ยขี่ขี่คู่ก้าวใช่ขับรถมันเหรี่อยหรือเปล่า Oh! <laughs>

กินข้าวด้วยครับ

Aliás...